กับสวัสดีสบายดีเด้อผมเองพี่น้องมือสุกุสุกุลเนาะบ่าวาพี่น้องทางฝั่งลาวาลักพี่น้องทางฝั่งไทยและพี่น้องทางต่างประเทศนะพี่น้องเนาะมื้อนี้กัมาพบมาพอกับบ่าวาทซานเอลอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้กัมาพบมาพอกับอ่าบรรยากาศอยู่ร้านบุฟเฟ่พี่น้องเอ้ยเนาะบุฟเฟ่กูดังมหาฮัสไซพี่น้องเอ้ยแถวมหาฮัสไซนี่แหละเนาะปุรยุกยุกยู่ไกลกะมา พี่น้องเอ๋มาเซฟเซฟนับกันมาลุยนับกันพี่น้องเอ๋มื้อนี้มื้อนี้กัได้งินโปรโมชั่นนี่ก็อ่ร้านบุฟเฟ่โปรโมชั่นมักทุเรียนพี่น้องเอ๋อ๋อมีมาตุเรียนนําได้พี่น้องเอ้ยโปรโมชั่นมุนี้กันเนาะแล้วก็เฮาก็ไปเบิ่งการกินกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็เป็นอาหารพี่น้องสิเงก็จะวางมาบ่ได้อยากกินตัวใดก็หยิบเอาตัวนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไลายกั็จะจับป <c oughs> <c oughs> ั๊บอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดน้องไปน้องเนาะวัดมักกินน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเนาะแล้วแต่ผู้ใดมักตัวใดตักมาตัวนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะเบึ้งบรรยากาศอยู่ทางร้านกัพี่น้องคนเริ่มมาหลายเลยด้พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่หกโมงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็ขาดบุได้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะมาโต้แถวเอามักตุเรียนเอตอนนี้ก็ใกล้จะหอดคิวคอยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้มักตุเรียนมีแต่มากงามๆเป็นน้องเอ๊ะน้องเพื่อยู่ใกล้แถวนี้ก็มาได้เป็นน้องเลยน้องอูเฟนี่กินได้มีอันพี่น้องเอ๊ะน้องเบิ่งหักุเรียนอยากมากินทั้มักตุเรียนก็ได้พี่น้องเอ๊ะน้องคุณพากับสองคนพี่น้องคนท่าปักหลายๆพี่น้องเอ๊ะน้องโตเทียวพานังสิบุทันพี่น้องเอ๊โกนลายจะกลายบปรลายพี่น้องเอ๊ะน้องมีใครก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ะกินครับนี้ อันนี้ก็มากินอยู่โต๊ะพี่น้องเอ้น้อนี่ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ทีมงานของพวกเขากันเนาะประมาณหกเจ็ดแปดคนนี่แหละพี่น้องเอ้น้องนั่งโต๊ะจุดกลางๆเขาก็กินน้ากันพี่น้องเอ้คนหลายพอสมควรพี่น้องเอ้จิวฮานนี้เนาะหันหญ่กะคนยังเต็มอยู่พี่น้องอยู่ทางนอกคนหลายเนาะอยู่ทางในอ่าบางคนก็มาเขาเจ้าจะนั่งวิวชมวิวอยู่ทางนอกเนาะแต่ค่อยมา พี่มาอยู่ทางหน้าก่อนพี่น้องเอ้เนาะอันนี้แะพากันกินแล้วเขาลมกันไปนำพร้อมพี่น้องเอ้เนาะไปกับจัดไปจัด,จ,ดจานสองจานแล้วได้พี่น้องเอ้เนาะจงได้มาถ่ายคลิปเนาะให้มีอันแหงกันจกททักรป่าติไก่พี่น้องเอ้นี่แะพากันย่างก,กินพี่น้องเอ้เนาะนี่แหละคนอื่นมุก่กะขอขโมยกับใจนำต่าแก่เนาะที่พามาเลี้ยงเนาะ เบิดค่อยกับจัดอีกจากบา,จากดจังไดก่อนพี่น,น้องเลยเนาะนี่ผักไปนำน้ำลายไหลไปนำมีพี่น้องกินเสริมดิเว้ยยางเฮ้มพี่น,น้องเลยเนาะกินกักพี่น,น้องเลยอ้วเป็นปแต่เสพกันาดพี่น,น้องเลยเนาะอันนี้กะทิว่าโอ้ลืมอ่ยิ้มกันไปแล้วพี่น,น้องเลยเนาะทุเรียนเราก็ยังอยู่หน่อยนึงตอนนี้ก็กำลังเกสกเศร้าคึ้นเสียงรัว กำลังเซ็กเบิ้กเครื่องเสียงพี่น้องเลยเราจะเกี๊ยบขึ้นลอกเพียงโอ้พี่น้อง,งเยลงเยงงเริ่มอิ่มแล้วพี่น้องเลยเอาอะคลิปนี้ก็เอาลซัมนี่ไปก่อนนีพี่น้องเลยเอาคลิปหน้าพอกันไหมเนาะ้องใคเข้ามาก็อย่าลืมพี่น้องฝากอะไ์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวานนี่เด้อพี่น้องเด้อนะโอเค